สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่อง KUN Channel นะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจที่เป็นชุดเหมือนกันนะฮะ เพราะถ่ายวันเดียวกัน
อ้าว
คอนเซปต์เดิมนะฮะ เรามาช้าแต่เรามาชัวร์นะ
โอ้
เอ็ม วี นี้เพิ่งปล่อยแหละ แต่ว่ากว่าคลิปเราจะลงก็คืออีกสักพักนึง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ่ะ ซึ่งวันนี้นะฮะ เรามา react เพลงของน้องๆวง Atlas
ใช่
ชื่อเพลงเข็ดไหมล่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า repeat
เข็ดไหมล่ะ
อ่า ซึ่งวันนี้นะฮะ เป็นอีกหนึ่งไม่ใช่สิไม่ใช่วง Atlas นะฮะ ก็คือเป็นอีกหนึ่งวง อีกหนึ่งวงที่เขาเรียกว่าเป็นบอยแบนด์แบบว่าที่น่าจับตามองในตอนนี้
โอ้ยอันนี้ติดตามมาก
ใช่แล้วนะฮะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไป เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้เพลงมันดูมีความเก้าสิบจังวะ
นี่
หลายวงแล้วนะ
เนาะ
นี่ก็ดูแบบเหมือน Backstreet Boy อ่ะ
เฮ้ย
เกิดทันไหมเนี่ย
ไม่ทัน หุย
หุยพี่น้องมันดูเป็น Backstreet Boy จริงๆนะ
อุ้ย เท่ๆอ่ะ
จริงๆนะ แต่งตัวก็ Backstreet Boy มากเลยอ่ะ เฮ้ย มันมีความเก้าสิบมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเราแบบไม่เคยเห็น เอ็ม วี แบบนี้เลยอ่ะ เก๋อ่ะ
อุ้ย มันคือแบบ Backstreet Boy เลย คือในฐานะคนเก้าสิบอะดูแล้วแบบ นึกถึงยุคเก้าสิบเลยอะ
อุ้ยเขาแข็งแรงเรื่องการเต้นมากเลยอะวงเนี้ย โอ้โห ดูกล้ามแต่ละคน
มีต้าอู่ไหม
คือ smart boy มาก อ๋อเหมียวเหมียว
ทาโร่
ไม่ใช่
อ๋อ
เท่อะ
อารมณ์เหมือนแบบผู้ร้ายจับผู้ร้ายอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
จับแมวขโมยเหรอ ไม่รู้อ่ะ เท่อะ ดื้อมากนี่แต่นายเอกสวยอะเนี่ย
เหมือนที่ล่อแมวปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ดาบมันเหมือนที่ล่อแมวเหมือนกันนะแบบตรงตรงปลายๆอ่ะมันจะมีเหมือนเอ๊ะป่ะป่ะมันจะมีเหมือนเหมือนที่ล่อแมวเลย
เลยเหรอ อ่า
<laughs>
เออชอบว่ะท่อนนี้
เฮ้ย
อุ้ยเพลงความหมายดีอะเนี่ย เฮ้ยเท่อะ
มันมันใช่มากเลยอ่ะ
คือลือ
คือไม่นึกว่าจะเห็นภาพแบบเนี้ยแค่นั้นเอง
เหมือนเหมือนของเมื่อก่อนเหรอบอส
ใช่เหมือนเลย การแต่งตัวทุกอย่างเลยอ่ะ
แต่เท่นะ
การเนี่ยท่าเต้นพวกเนี้ย
เหรอ แต่ดูเพลินอ่ะ
เฮ้
เฮ้ยจบแล้ว
ย
เนี่ย
มึง
อ่ะโดนขังปึ้ง เฮ้ย ดูเพลินมากเพราะว่าทุกคนแบบ smart boy มาก
คือคือไม่รู้ว่าแบบคนดูคนอื่นคิดเหมือนพี่วางไหมนะแต่พี่วางเห็นแล้วพี่วางคิดถึงยุคเก้าสิบเลยอะ
ค่ะ
คือตอนพี่วางเด็กๆอ่ะพี่วางจะดูพวกแบบ Backstreet Boy
อุ้ยเราอาจจะไม่ทันเพราะเราสองพันไง
ใช่
พี่วางอ่ะแบบคิดถึงแบบยุคแบบ Backstreet Boy พวก NSYNC พวกแบบวงแบบโห
ไม่รู้จักละอันนี้
ไม่ไม่รู้จักเหรอ
ไม่ทัน
NSYNC โอ้โหเยอะอ่ะคือคือยุคนั้นอ่ะบอยแบนด์ฝรั่งอ่ะมาก่อนที่จะเป็นเกาหลีมันก็เป็นฝรั่งฮะซึ่งพี่วางอ่ะด้วยความที่พี่วางเรียนโรงเรียนนานาชาติอ่ะพี่วางก็จะทันยุคพวกนั้นอ่ะ
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า
ซึ่งอันเนี้ยพี่วางดูปุ๊บนึกถึงยุคนั้นเลยอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งไม่นึกเฉยๆว่าน้องๆยุคใหม่อ่ะ
จะมีกลิ่นอาย
จะเอาแบบเออจะเอาคอนเซปต์หรือกลิ่นอายของยุคนั้นอ่ะมามาใส่อะไรเงี้ยแต่น้องๆน้องๆดูอาจจะไม่รู้สึกนะแต่ถ้าเกิดเป็นไม่รู้คนที่อายุเท่าพี่วาง
ดีมาก
<laughs> แบบคนที่ดูอ่ะแล้วแบบอายุเท่าเท่าพี่วางอ่ะดูแล้วคิดคิดเหมือนพี่วางไหมแต่พี่วางดูแล้วพี่วางคิดถึงมากๆเลยอ่ะเออแต่น่ารักน่ารักน่ารักแล้วก็การแต่งตัวการเต้นสไตล์การเต้นแม้กระทั่งเพลงด้วยอ่ะมันมีกลิ่นอายของของยุคเก้าสิบมาก
ค่ะ อ่าเข้าใจ ค่ะ ดูเพลิน
เออเออเจ๋ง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 สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ถือว่าเป็นอีกวงหนึ่งที่แบบผลงานเขาก็มีมาเรื่อยๆแล้วก็เก๋กูดมากอ้าวโอเควันนี้ก็จบลงแล้วนะคะกับการ
ใช่
react ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์คอมเมนต์กันไว้อยากให้เรา react เพลงอะไรกันอีกแล้วเดี๋ยวมารอดูกันอาทิตย์หน้าว่าเราจะมา react อะไรกันอีกนะคะทุกคนบ๊ายบาย
เอาไงเอาไงตอนนี้ก็ดีดีเพลงที่ทำร้ายกันฉันว่าไม่ใช่อะไรกันวะ